นี้นะอาจจะเคยเข้ามาหาคุณเพราะผลประโยชน์เรื่องการงานการเงินหรือเปล่าการลงทุนคุณอาจจะพบเจอเขาทาง เหมือนไปติดต่อเรื่องมงเรื่องงานอะไรกันแล้วแบบว่าอาจจะเจอกันอะไรเงี้ยโดยบังเอิญอะไรเงี้ยนะ มันมี Seven of Pentacles ก็ก็คิดถึงนะคนคนนี้เขาคิดถึงคุณ Justice นะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับ ความยุติธรรมนะคะทหารตำรวจข้าราชการอะไรนะคนในเครื่องแบบอะไรเงี้ยนะได้หมด Justice ความมั่นคงอะทำงานเกี่ยวกับความมั่นคงนะคะ อ่า Strength ชัดเจนราศีสิงห์ แล้วก็ธาตุไฟ ธาตุลมนะคะหนักไปทางธาตุไฟกับธาตุลมนะคะ ไม่มีไพ่หึงหวงเลยจ้ะวันนี้สามสำรับ <laughs> เป็นคนที่รักตัวเองทั้งหมดทั้งสามสำรับเลยนะคะทั้งอลิสสามใบเนี่ย นะเออเขาเป็นคนรักตัวเองเก่งมากนะคะผู้ชายที่คุณมา เลือกและถามถึง Four of Cups คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ลืมความรักครั้งเก่าอาจจะติดอยู่ที่นะคะติดอยู่ที่อดีตนี่แหละนะ ทำใจไม่ได้สักทีนะคะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเขาก็ยังคิดถึงเรื่องราวในอดีตอยู่นั่นแหละ ไม่รู้ว่าคุณใช่คนในอดีตเขาหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่าตอนนี้นะสี่ไม้เขาน่าจะมีครอบครัวอยู่แล้วหรือไปลงหลักปักฐานกับใครสักคนนะหรือเป็นไปได้ว่าครอบครัวของเขาอาจจะไม่ให้เขาได้เดินทางมาหาคุณ ก็ได้นะเนี่ย คุณอาจจะคนในครอบครัวเขาอาจจะไม่ชอบคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเพราะสี่ไม้ติดมากับ Knight of Wands นะคะ พลังงานไม่ค่อยดีนะคะวันนี้เปิดมาได้ energy ที่ไม่แฮปปี้เลยเนาะก็เก็บไว้ตรงนี้นะคะไม่ต้องเอารับไปนะรับแต่พลังงานดีๆนะคะ รู้สึกว่าเขาก็ถ้าเขามีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปยุ่งนะไม่ต้องไปถามถึงนะคะก็อาจจะมีบ้างแหละคิดถึงคุณนะแต่ว่า ยังไม่สามารถ ทำอะไรได้ทั้งที่เออเขาก็อาจจะอยากเข้ามาเนี่ย เหมือนอยากจะมาหยิบยื่นความมั่นคงให้กับคุณเหมือนกันนะกรณีที่สองแต่เวอร์ชันแรกก็คือเขาน่าจะมีครอบครัวอยู่แล้วแต่กรณีที่สองถ้าเกิดเขาโสดเขาก็อยากเข้ามาหาคุณแหละ คุณอาจจะได้รับ เขาอาจจะมายืนอยู่ตรงหน้าหรือเปล่ามาตัวเป็นๆนะ เอ่อ Page of Pentacles แต่ความสัมพันธ์เนี้ยเขาเป็นคนพัฒนาช้านะคะ เขาเป็นคนที่ ทำอะไรจริงๆธาตุไฟน่าจะเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วแหละ แต่ความคิดเขาอาจจะใช้แต่ความคิดอยู่นะ เนี่ย คิดอยู่เจ็ดเหรียญน่ะคิดนะคะ คิดอยู่ว่าจะติดต่อมาดีไหมจะเข้ามาหาคุณดีไหมเข้ามาแล้วคุณจะแบบ เอ่อเขาจะถูกปฏิเสธหรือเปล่านะเขาจะได้รับความยุติธรรมหรือเปล่า เขาก็คิดวนเวียนนะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันเลยนิ่งๆ เป็น Page of Pentacles อยู่นะคะ อืม ไม่ไหวติง อยากเข้ามาหาเลยแหละนะ อยากเข้ามาพูดมาคุย อยากเข้ามาหาเลย อยาก take action เลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาติดปัญหาอะไร นะ อืม หรืออาจจะเป็นปัญหาสุขภาพเขาอาจจะป่วยอยู่ก็ได้นะคะ ตอนนี้เนาะ สี่ดาบ นะ โอเคค่ะ ไปเราไปดูที่ Oracle นะคะ อยากจะบอกอะไร Shamanic Oracle อยากบอกอะไรคนกองสามสองใบค่ะ อ่า Ascension นะคะ Ascension การคืน สวรรค์ เขาตายแล้วเหรอนั่น การคืนสู่สวรรค์ It's all good ก็บอกว่าความสัมพันธ์นี้มันดี นะ ให้คุณใจเย็นๆนะคะ It's all good มันดีทุกๆอย่างเลยนะ ความสัมพันธ์นี้